นี่ครับ สมาชิกใหม่สดๆร้อนๆ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรนะพี่
ชื่อแพทครับ
แพทครับ
ครับผม
แพทนะครับ
มือใหม่ครับ มือใหม่
มือใหม่นะไอ
อย่าพาไปเชือดนะครับ
อันนี้ ร้อยสี่สิบ จี สี่ร้อยสี่สิบ อาร์
อาร์ เอฟ ครับ
อาร์ เอฟ ครับวันนี้เราจะไปเบาๆกัน
เบาๆกัน
นะครับเบิร์นเนื้อบนเขานะครับ แล้วก็มี
อันนี้มือกลาง
มือกลาง
แต่ว่าฝีมือมือใหม่
มือใหม่ <laughs> มือกลาง นี่ครับ วันนี้มาสามลามก่อน สามร้อยมาป่ะเนี่ย
ไม่ได้มาครับวันนี้เสาร์อาทิตย์เขาจะไม่ว่างเลยคนนั้น
อ๋อ โอเค
เขาเปิดร้านตัดผมครับ
งั้นก็ครับมือใหม่วันนี้ห้วยสะพาน รถเบาสบาย ดูแล้วน่าจะไม่ใหม่เอ๊ะ เอ้ย ไปเลยไหม ขึ้นเลย โอ้ อยากหอดซะเนาะ ขวาขวาขวา ขึ้นนี่เลย ครับขึ้นนี่เลย ยกหน้าลงล่องพี่โยกหน้าลงล่อง ครับผม เดี๋ยวนะ ได้นะ หันหลังยกเลยพี่เดี๋ยวนะถ้าไม่ไหวไม่ต้องฝืนไม่ต้องฝืนเดี๋ยวผมไปช่วย ไม่ต้องฝืน เดี๋ยวเหนื่อย นี่แหละอุปสรรคมันมันมาจากต้นไม้นี่แหละ โอ้ยระวังระวังระวัง ไหวไหม พี่ไม่ได้หรอกพี่ต้องถอยลงมาใหม่ นี่ครับ เรียบร้อยเป็นหนึ่งดอก เก็บแต้มนะครับ ตอนนี้เก็บแต้มไปแล้วนะครับคนละหนึ่งดอกครับ ช้าไปครับช้าไป โอ้ยรถเบา สวยงาม สวยงามโอ้โหยังสวยอ่ะ สวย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  โอ้โหโคตรสวยเลย ไปต่อครับ นี่ครับ เอามาเขามาแก้มือนะครับวันนี้ วันนี้เขาจะเอาเนินรับแขก มือใหม่ของเรา ครับ เลยลงมาเลย ลงไปเลี้ยวขวานะ ตึงๆทั้งนั้นนะครับ เน้นๆตึงๆ <laughs> ไม่เป็นไรครับพี่ช้าได้ช้าเลยไม่เป็นไร ค่อยไป วันนี้เขามาแก้มือนะครับวันนี้ บอกครั้งแรก เขาล้มไปสองสามทีนะครับขึ้นไม่ได้ นี่เขามาแก้มือนะครับนี่ เดิมเดิมนะครับ วันนี้เขามาแก้มือนะครับ ก่อนเขาขึ้นไม่ได้นะครับวันนี้เขา ไปโมรถมาใหม่นะครับ ไปโมรถมาใหม่แล้วอ้าวที่เดิมเลย ที่เดิมเลยอ่ะ <laughs> ที่เดิมครับไหวไหม
เออที่เดิมเลยดีกว่า
ที่เดิมเลยเนี่ย ไหวไหมเนี่ย
ที่เดิมแต่ไปได้แล้วรอบนี้
หนึ่งสอง นั่นแหละเอ๊ะไปอีกเดี๋ยวปั่นหินลงมาหน่อย นั่นแหละเอ๊ะไปดิ ติดไหมคาเกียร์ติดไหม
แป๊บนึงใครเกียร์อยู่
นั่นแหละคาเกียร์น่ะติดไหม
ติดติด
ไปเลยที่เดิมด้วย สวยงามโอ้โหเต็มเต็มตัวเลย โอ้ยดินเต็มตัวเลย โอ้น้ำมันนี่ก็ ตะแคงไม่ได้เลย ต้องหันไปฝั่งอื่นละ เดี๋ยวนะ ไม่รู้ว่าเขาจะแก้มือสำเร็จหรือไม่นะครับวันนี้
ทางทางหาย <laughs> ชีวิตหาย เอ้ยแบบ โอ้โห
เอ้ย
อะไรวะเนี่ยรักใหม่ เออไป
ทำไมมาล้มตรงนี้ได้อ่ะ
ก็
เจ็บไหม
สะดุดหินนี้แล้ว
อ๋อสะกิด
ทางมัน ที่มันหาย
สะกิดหิน
ใช่
พี่ต้องคำนวณดีๆ
ทำได้ดี
ให้มัน
ทับขา
ฮะเท้าขาเลย
ใช่
เจ็บเจ็บไหม
ไม่เจ็บแต่ว่า ขยับไม่ได้มันหนัก จะถึงอยู่แล้ว แป๊บนะแป๊บนะเดี๋ยวเดี๋ยวผิดท่า โอ้โอ้โอ้
เอาดึงขามากัน
อึ๊บอ่ะ
ดึงขามากัน
โอเค
โอ้
ได้อยู่
ไม่ไหม ร้อนไหม
ไม่ร้อน
เอานี่นะ
มันโดนในนี้ จะถึงอยู่แล้ว
ไม่น่าล้มเลย
ไม่น่าร้อนเลย
ออฟสวิตยัง
ฮะ
ออฟสวิตนี่
ออฟฟิศละออฟละ
ไม่ของเรา โอ้ โอ้ยางรั่วแล้วมั้งเนี่ยมันดังปุ๊บปุ๊บอย่างนี้นะ แต่ยางหลังผมรั่วเลย ไปเลยครับไปเลย ปล่อยกำคาดลงเลยก็ได้ กำกำคาดไว้แล้วปล่อยลงมาเลยเอาคาดไว้ครึ่งนึงอะ เอาคาดไว้ครึ่งนึงแล้วปล่อยลงมาเลย เอาคาดไว้ครึ่งนึงแล้วปล่อยลงมาเลย พี่โล่หลังหน่อยพี่พี่เหยียบพี่เหยียบคันเร่งแล้วโล่หลังหน่อยโอ้ไม่ใช่เหยียบไอ้ พักเท้าเอาโล่หลังหน่อย ครับเอาขาข้างหนึ่งไว้พักเท้าหน่อย ขาข้างฝั่งนี้เอาไว้พักเท้าหน่อย ไม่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  เดี๋ยวเดี๋ยวเอาขาข้างหนึ่งไว้พักเท้าไม่พี่ลงนี่แหละ ลงมาเลยไม่เป็นไรพี่เอาขาข้างฝั่งนี้เอาไว้พักเท้า ก้าวขึ้นไป พี่เอาขาข้างนี้ไว้พักเท้า ครับผมนั่นแหละแล้วก็ปล่อยลงมาเลย กำคลัตช์ กำคลัตช์ กำคลัตช์ไปเลยแล้วปล่อยลงมาเลย ปล่อยลงมาเลย
โหพี่มันชันเกิน
ไม่ไม่ที่พี่ถ้าพี่มาอย่างเงี้ยโอกาสอันนี้มันอันนี้อยู่ มันไม่ไม่ชันหรอกผมว่าไม่ชันหรอก มาได้ได้ได้เชื่อผม เออนั่นแหละเอาขาข้างนี้ไว้พักเท้าก็ได้ฝั่งนี้ก็ได้ฝั่งนี้ก็ได้ เอาขึ้นพักเท้าไว้ ปล่อยเลยพี่ปล่อยหมดเลยปล่อยหมดเลยครับผม สวยงาม โอเค เดี๋ยวผมจะพามันลงบ่อยๆ ครับผม มาเลยพี่ปล่อยหมดเลยพี่ปล่อยหมดเลยกำคลัตช์ กำคลัตช์ก็ได้
ใจแป๊บนึง
เออ กำคลัตช์แล้วก็ปล่อยคลัตช์ตรงนี้ก็ได้หรือไม่ต้องหรือไม่ก็กำเลยแล้วปล่อยออกมาเลยได้ไม่มีปัญหา เบรกเบรกหน้าครับเบรกหน้าเออไม่ต้องเบรกปล่อยมาเลย ครับผม มาลงมา ลงมา ลงมาปล่อยเลยครับปล่อยเลยเบรกปล่อยหลังปล่อยหลังเบรกเลยครับผม สวยงามนี่ง่ายๆเอง
ง่ายๆแต่ว่าตอนลงแม่งหวิวหาย
มันวัด